ถ้าเราอยากจะอินทิเกรตฟังก์ชันของข้อ a ตรงนี้แบบไม่คิดอะไรมากนะ เริ่มมาเราก็มาลองอินทิเกรต e กำลัง root x หารด้วย root x dx ตรงนี้แบบแห้งๆดูนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะให้ u เนี่ยเป็น root x ไปนะ u เป็น root x หรือก็คือ x ยกกำลังเศษ1ส่วน2นะครับ ดังนั้น du เนี่ยก็เลยจะได้เป็นเศษ1ส่วน2 x ยกกำลังลบ1ส่วน2 dx แบบนี้ไปเนาะ ซึ่งการที่เรามีเลขชี้กำลังเป็นลบเนี่ยคือการกลับเศษเป็นส่วน แล้วก็ x ยกกำลัง1ส่วน2เนี่ยคือ root x ดังนั้นตรงนี้ก็เลยจะเป็นเศษ1ส่วน root x แล้วก็ dx แบบนี้ไปนะครับ เราจะได้ว่าอินทิเกรตตรงนี้เราจะเปลี่ยนตัวแปรเขียนใหม่ได้เป็นอินทิเกรตของ e กำลัง u นะ แล้วก็ก้อนที่เหลืออยู่ตรงนี้ dx หารด้วย root x เนี่ยก็จะเป็นอีกก้อนหนึ่งที่เรามีตรงนี้พอดีนะครับ ดังนั้นเราย้ายข้าง 2 ตรงนี้ไป ก็เลยจะเป็น 2 du ไปเนาะ ซึ่งตรงนี้อินทิเกรต e กำลัง u ก็จะได้เป็นตัวเดิมมาก็คือ e กำลัง u นะครับ แล้วก็2เป็นค่าคงที่เราทิ้งไว้อย่างนั้น โดยที่เรารู้ว่า u ของเราเนี่ยคือ root x เนาะดังนั้นตรงนี้ก็เลยจะได้เป็น e กำลัง root x แล้วก็คูณ2บวก c แบบนี้ไปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นสีส้มดีกว่า ตรงนี้ โอเค ทีนี้เราอยากจะอินทิเกรตฟังก์ชันตัวนี้จาก 0 ไปถึง 1 ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำนะก็คือว่าเราอยากจะเอา 1 ไปแทน แล้วก็เราอยากจะเอา 0 ไปแทน แล้วก็เอามาลบกันเนาะ ซึ่งพอเราลองคิดเลขดูนะครับ พอเราเอา 1 เข้าไปแทนตรงนี้ เราก็จะมีเป็น e กำลัง root 1คูณ2ก็จะได้เป็น e เฉยๆคูณ2นะครับ แล้วก็พอเราเอา 0 เข้าไปแทนนะ ก็จะได้เป็น e กำลัง0นั่นก็คือ1นะครับ ก็จะเป็น1คูณ2ก็จะเป็น 2 แบบนี้ไป ซึ่ง e คูณ2ลบ2ตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วของข้อนี้นะครับ แต่ว่าในโลก Pure Math เนี่ยชาวแม่จะมีปัญหานิดหนึ่ง ในโลก Pure Math ก็คือขั้นตอนที่เราทำไปก่อนหน้านี้ได้คำตอบที่ถูกต้องมาแล้วนะครับ แต่ว่าในโลก Pure Math เนี่ยจะไม่ค่อยพึงพอใจกับตรงนี้นิดหนึ่ง เพราะว่าสังเกตว่าสิ่งที่เราอยากจะอินทิเกรตอะมีการหารด้วย root x ตรงนี้อยู่แล้ว ถ้าเราแทนค่า0เข้าไปเนี่ยมันจะมีการหารด้วย0เกิดขึ้น ซึ่งการหารด้วย0เนี่ยมันหาค่าไม่ได้ ดังนั้นในโลก Pure Math เนี่ยเขาจะเขียนอินทิเกรตตรงนี้ใหม่นิดหนึ่งก็คือแทนที่เราจะอินทิเกรต e กำลัง root x หารด้วย root x dx แบบนี้นะ จาก 0 ไป 1 เนี่ยผมจะเขียนใหม่เป็นลิมิตแทนนะครับ ก็คือว่าแทนที่เราจะอินทิเกรตจาก 0 ซึ่งตรงนี้มันมีการหารด้วย 0 มันหาค่าไม่ได้นี่หว่า เราจะอินทิเกรตจาก a ไป 1 แทน โดยที่ a เนี่ยจะเข้าสู่ 0 แบบนี้ไปนะครับ ตอนนี้เราก็จะอินทิเกรตฟังก์ชันตัวเดิมนะ e กำลัง root x แล้วก็หารด้วย root x dx แบบนี้ไป ซึ่งตรงนี้ที่จริงแล้วขั้นตอนมันก็จะคิดเลขแบบเดิมนั่นแหละ ก็คือว่าหลังจากที่เราอินทิเกรต e กำลัง root x ส่วน x เนี่ย เราจะได้เป็น e กำลัง root x คูณ 2 มา ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเดิมเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา a แล้วก็1เนี่ยเข้าไปแทนนะครับ ตรงนี้ก็เลยจะได้เป็นลิมิตเมื่อ a เข้าสู่0นะ เราแทนค่า 1 เข้าไปก็เลยจะได้เป็น e กำลัง root ของ1คูณ2แล้วก็เราเอา a เข้าไปแทนเนี่ยก็จะเป็น e กำลัง root a แล้วก็คูณ 2 แบบนี้เนาะ ซึ่งพอเราหาค่าลิมิตตรงนี้ก็จะได้เป็น e ยกกำลัง1คูณ2ก็จะเป็น 2e นะครับ แล้วก็ลบด้วยพอเรา a เข้าสู่0ตรงนี้ก็จะเป็น e ยกกำลัง0คูณ2ก็จะได้เป็น e กำลัง0ก็คือ1เนาะ1คูณ2ก็เป็น2ไปก็จะตรงกับคำตอบเดิมที่เราได้มาก่อนหน้านี้นะครับ